สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.สำหรับวันนี้ดิฉันสุภาภัทร อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการในเรื่องตามรอยพุทธประวัติค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการนะคะ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-812-1038 089-812-1038 ค่ะ หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์คือ 024499484 024499484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิก็จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube นะคะ โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ค่ะ หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉันสุภาภัทร อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ 0818486363 ค่ะ ขอนำเสนอตามรอยพุทธประวัติต่อนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับปรินิพพานนะคะ คืนนั้นนะคะ พระจันทร์เต็มดวงก็จริง แต่สิ่งมหัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นตอนใกล้รุ่งนะคะ กลับเป็นสิ่งที่น่าพิศวงที่มนุษย์และเทพยดาไม่มีโอกาสที่จะได้พบเห็นกันอีกเลยนะคะ ซึ่งในหนังสือปฐมสมโพธิกถาได้พรรณนาไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ ครั้นล่วงลุเวลา พลวปัจจุสมัย หมายถึงเวลาใกล้รุ่งนะคะ อันว่าพระฉัพพิทพันนรังสีทึบทั้งแท่ง มีพญามณฑลคือโดยรอบข้างละวา ก็เปล่งออกจากพระพุทธสรีรา พยพรุจิโรภาส ครุวนาดุจเปลวเพลิง อันปรากฏออกจากสุวรรณบรรพตโชตนาการ มิฉะนั้นก็รุ่งเรืองปานประหนึ่งกนกคีรี อันมีแสงสายสหัสอินทรธนูเกี้ยวพันบรรสาร มิฉะนั้นก็เปรียบปานประดุจภริยาอันมีจิตสวามิภักดิ์ มิอาจจรลีไปไกลภัสดาได้ และพระรัศมีนั้น บ่มิได้แล่นออกไปไกลพระพุทธองค์ ก็ฉวัดเฉวียนเวียนวงแวดล้อม ซึ่งปรินิพพานมันจาอาจ อันเป็นที่พุทธสิริไสยาสน์นะคะ ตามพุทธประวัติกล่าวโดยสรุปว่า ตอนใกล้รุ่ง สมเด็จพระบรมศาสดา ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายให้มาประชุมกัน แล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เอาเถิด บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังกิจทั้งปวง ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนี้ นี่เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของตถาคต หลังจากนั้น ไม่ได้ตรัสอะไรอีก ทรงเข้าฌานตลอดไป ในเวลานั้นมีแต่พระอนุรุทธเถระ เพียงองค์เดียวที่ปรารถนาจะดูปรินิพพานแห่งพระศาสดา จึงเข้าสมาบัติตามเสด็จไป จนพระศาสดาออกจากจตุตถฌานเป็นวาระที่สุด ก็ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ในพระไตรปิฎกฉบับฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เล่มที่ 11 หน้า 317 ถึง 319 กล่าวว่า ในทันทีที่ปรินิพพาน ท้าวสหัมบดีพรหมได้ตรัสว่า สัตว์ทุกหมู่เหล่าจักทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก พระตถาคตผู้ศาสดา ผู้หาบุคคลเปรียบไม่ได้ในโลก ถึงแล้วซึ่งกำลังพยาน เป็นพระสัมมาพุทธะเช่นนี้ยังปรินิพพานแล้ว ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ของทวยเทพตรัสว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นเป็นสุข พระอานนท์ได้กล่าวว่า เมื่อพระสัมมาพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยอาการอันประเสริฐทั้งปวง ปรินิพพานแล้ว ความสยดสยอง และความชูชันแห่งขนได้มีแล้วในกาลนั้น ท่านพระอนุรุทธเถระกล่าวว่า ลมอัสสาสะ ปัสสาสะ ก็หมายถึงลมหายใจเข้าออกนะคะ มิได้มีแล้ว แต่พระผู้มีพระภาคผู้มีจิตตั้งมั่นคงดี พระผู้มีพระภาคมีจักษุไม่ทรงหวั่นไหว ทรงปรารภสันติปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคมีจิตไม่หดหู่ ทรงอดกลั้นเวทนาเสียได้ ความพ้นแห่งจิตได้มีแล้ว เหมือนความดับแห่งประทีปฉะนั้น อุทานวาจาของท้าวสหัมบดี ท้าวสักกะ พระอานนท์ และพระอนุรุทธเถระ เป็นอุทานวาจาที่เปล่งออกมาพร้อมๆกันในการที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน กล่าวโดยสรุปตามพระปฐมสมโพธิกถา กษัตริย์มลราชทั้งหลายได้ตรัสถามพระอานนท์ว่าจะตกแต่งพระศพพระทศพลประการใดจึงจะสมควร พระอานนท์ได้อธิบายชี้แจงว่า จงหุ้มห่อพระบรมศพเข้าด้วยทุกุลภัตรภูษา และผูกพันด้วยด้ายให้มั่น และกระทำโดยนิยมดังนี้ หุ้มห่อพระบรมศพพระชินสีห์ด้วยพระภูษาจนถ้วนได้500ชั้น แล้วจงเชิญลงในพระหีบทอง อันเต็มไปด้วยน้ำมันหอม แล้วให้เชิญพระหีบขึ้นสู่พระเชิงตะกอนอันประกอบด้วยสรรพสิ่งเสาวคนธชาติ จึงถวายพระเพลิง ดับพระเพลิง แล้วจึงเก็บซึ่งพระพุทธสารีริกธาตุ แล้วให้ก่อพระสถูปในที่อันถวายพระเพลิง ท่ามกลางแห่งหนทางสีแพร่ง กระทำสักการบูชาด้วยประทีปทูลเทียนสุคนธบุปผาต่างๆ กษัตริย์มลราชทั้งหลาย ก็กระทำตามคำพระอานนทเถระบอกนั้นทุกประการ ให้กระทำซึ่งจิตกาธาน คือพระเชิงตะกอนทำด้วยแก่นจันทร์สูง 120 ศอก แล้วก็เชิญพระหีบทองซึ่งใส่พระบรมศพขึ้นมาประดิษฐานบนเบื้องบนเชิงตะกอนนั้น แลกษัตริย์มลราชทั้ง8พระองค์ ซึ่งเป็นประธานแก่กษัตริย์ทั้งปวงจึงตรัสว่า เราจะถวายพระเพลิงพระบรมศพพระสัพพัญญู ก็เอาอัคคีจุดเข้า และเพลิงนั้นก็ไม่ได้ติด จึงตรัสถามพระอนุรุทธ ท่านก็บอกว่าเทพยดาทั้งหลายจะคอยท่าพระมหากัสสปะเถระ ถ้าพระมหากัสสปะเถระยังไม่ได้มานมัสการพระบาทยุคนตราบใด เพลิงก็ยังไม่ไหม้เชิงตะกอนตราบนั้น และท่านจะมาในวันนี้ พระมหากัสสปะเถระเนี่ยนะคะก็เป็นพระสาวกผู้ใหญ่ ท่านเป็นบุตรของสุมนเทวีและก็กบิลพราหมณ์กัสสปะโคตนะคะ เกิดที่บ้านมหาติถะแคว้นมคธนะคะ เดิมชื่อปิปผลิตนะคะ แต่ตามความนิยมเนี่ยชอบเรียกตามโคตรว่ากัสสปะหรือกัสสปะ เนื่องจากว่ามีพระภิกษุชื่อกัสสปะหลายองค์ เพื่อป้องกันความสับสนก็จึงเรียกท่านว่าพระมหากัสสปะนะคะ เนื่องจากท่านเจริญด้วยพรรษาการก่อนองค์อื่นๆ และเป็นที่เคารพนับถือ ปรากฏว่าหลังจากท่านอุปสมบทแล้ว 8 วัน ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ กล่าวโดยสรุป พระศาสดาทรงสรรเสริญยกย่องท่านด้วยการให้ภิกษุทั้งหลายประพฤติตามท่านนะคะ สมัยหนึ่งพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันวิหาร ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราเข้าปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌาน อันเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ได้เท่าใด ถึงกัสสปะก็เข้าฌานได้เท่านั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เราสำแดงการแสดงฤทธิ์ต่างๆได้หลายอย่าง คือ คนเดียวทำให้เป็นหลายคนก็ได้ หลายคนทำให้เป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุฝาหรือกำแพงหรือภูเขาได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นหรือดำลงในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ด้วยฝ่ามือก็ได้ ภิกษุทั้งหลาย ถึงกัสสปะก็สำเร็จการแสดงฤทธิ์ต่างๆได้อย่างนี้เหมือนกัน เรื่องที่พระศาสดาตรัสสรรเสริญพระมหากัสสปะเถระนั้นมีมาก ยกมากล่าวพอเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านทราบความสำคัญ เมื่อพระศาสดาเสด็จปรินิพพานนั้น ท่านพระมหากัสสปะอยู่ที่นครปาวา ไม่ได้ตามเสด็จ ไม่ทราบข่าวการปรินิพพาน แต่ท่านรู้สึกระลึกนึกถึงพระศาสดา จึงพาพระสงฆ์บริวาร500 องค์ เดินทางไปสู่เมืองกุสินารา ครั้นถึงเวลาเที่ยงแดดร้อนจัด จึงคิดว่าหนทางไม่ไกลนัก ควรจะหยุดพักเสียสักหน่อยพอให้หายเหนื่อย ต่อเวลาเย็นแดดอ่อนจึงเดินทางไปเฝ้าพระสัพพัญญู คิดดังนั้นแล้ว ก็พาหมู่สงฆ์เข้าพักใต้ร่มไม้ริมทาง ในขณะนั้นก็มีอาชีวกผู้หนึ่ง เอาไม้เสียบดอกมณฑารพถือกั้นต่างร่มเดินสวนทางมา พระมหากัสสปะเถระรู้ดีว่า ดอกไม้นั้นไม่มีในเมืองมนุษย์ จะมีต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญ แล้วก็นึกเฉลียวใจว่า พระศาสดาก็ทรงพระชรา จะมีเหตุอันใดเกิดขึ้นกระมัง ควรจะถามให้ทราบเหตุตระหนัก ครั้นจะร้องทักถามไปตามที่ใจนึก ก็รู้สึกว่าจะเป็นการไม่คารวะพระศาสดา เมื่อคิดดังนั้นแล้วจึงลุกขึ้นคลุมด้วยผ้าบังสุกุลจีวร เดินออกไปใกล้ทาง บ่ายหน้าเฉพาะอาชีวก กระทำอัญชลีเหนือเศียรเกล้า ด้วยความเคารพในพระศาสดา แล้วถามอาชีวกว่า ดูราอาวุโส ท่านรู้ข่าวพระศาสดาของเราอย่างไรบ้าง อาชีวกจึงบอกว่า พระมหาสมณโคดมนิพพานได้7 วันเข้านี้แล้ว เราได้ดอกมณฑารพนี้ถือมาแต่เมืองกุสินารา เรื่องอื่นขอละไว้ก่อนนะคะ ด้วยพระมหากัสสปะเถระจะต้องรีบไปให้ถึงเมืองกุสินาราในเย็นวันนั้น ครั้นถึงมกุฏพันธนเจดีย์ที่ใกล้เมืองกุสินารา ก็เข้าไปสู่พระเชิงตะกอน กระทำจีวรลดลงจากบ่าเบื้องขวา พาดเหนือบ่าเบื้องซ้าย ถวายอัญชลีเหนือพระเศียร แล้วกระทำประทักษิณเวียนพระเชิงตะกอน3 รอบ แล้วเข้าไปสู่ทิศเบื้องพระบาท ถวายอภิวาท กราบทูลว่า ข้าแต่พระบรมครู ข้าพระพุทธเจ้าผู้ชื่อว่ามหากัสสปะ เป็นสาวกแห่งพระองค์ ทรงพระมหากรุณาอุตสาหะ เสด็จพระพุทธดำเนินล่วงมรรคาถึง3 คาพยุต300 เส้น ไปกระทำปัจจุคมนาการ คือการต้อนรับแก่ข้าพระบาท โปรดประทานพระสัทธรรมเทศนา และให้บรรพชาอุปสมบทบวชข้าพระพุทธเจ้า ณ พหูบุตรนิโครธรุกขมูละ คือร่มไม้ไทรนะคะ แล้วโปรดเปลี่ยนประทานซึ่งมหาบังสุกุลจีวร ซึ่งทรงชักมาแก่อสุภนางปุณณทาสีนะคะ ซึ่งมีเรื่องได้กล่าวไว้ในตอนที่ 23 ไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีทั่วไปแก่สาวกทั้งหลาย มีเฉพาะแต่ข้ากัสสปะผู้เดียวนี้ที่ได้ร่วมพระพุทธบริโภคดังกล่าว ประการหนึ่งผิวข้ากัสสปะมีความเสน่หาในพระศาสดาเป็นสัตย์ ขอให้พระบาทยุคน จงนิกะคมนาการ จากพระหีบทองรับซึ่งหัตถ์ทั้งสองแห่งข้ากัสสปะ อันประนมนอบนบพระอภิวันทนาในการบัดนี้ เมื่อสิ้นสุดคำกราบทูลของพระมหากัสสปะเถระ พระบาททั้งคู่ก็ปรากฏออกมานอกพระหีบทอง เมื่อพระมหากัสสปะเถระกับพระสงฆ์บริวารทั้ง500และมหาชนทั้งหลายได้ถวายนมัสการแล้ว พระบาททั้งสองก็เคลื่อนกลับเข้าสู่พระหีบทองดังเก่า ขณะนั้นเสียงโศกาปริเทวนาการ แห่งเทพยดา มนุษย์ บรรษัทก็ปวัตนากาหละนฤนาถดังระงมยิ่งไปกว่าวันเมื่อเข้าสู่ปรินิพพานนะคะ เรื่องวันปรินิพพานมีผู้ค้นคว้าหารายละเอียดไว้หลายท่านด้วยกัน สมควรรวมไว้เป็นความรู้ต่อไปนี้ในหนังสือวันพระพุทธเจ้าของนายทองเจืออ่างแก้วกล่าวว่า วันปรินิพพานตรงกับวันอังคารเพ็ญวิสาขะปีมะเสงเวลาใกล้รุ่งตรงกับวันที่3เมษายนก่อนคริสตศักราช508นะคะ และพลเอกประจวบวัชรปานก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเป็นวันที่มีจันทรุปราคาด้วย การนับปีพุทธศักราชเริ่มต้นเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จปรินิพพานแล้วได้1วัน คือปรินิพพานวันวิสาขปูรณมี คือวันเพ็ญเดือน6นะคะ นับตามแบบอินเดียก็เป็นวันสิ้นเดือน เพราะนับวันแรม1ค่ำเดือนวิสาขะหรือเดือน6ปีมะเมียเป็นปีแรก ดูหนังสือ ขยายประวัติหลักสูตรพุทธศักราช 2474 ของสว และศักราชในจารึกสมัยสุโขทัยของศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นคร ก็เป็นของไทยนับหลังลังกา1ปีนะคะ บัดดลเตโชธาตุก็บันดาลติดพระเชิงตะกอนขึ้นเองด้วยอานุภาพแห่งเทพยดา ก็ชาปนาการพระพุทธอสุภสรีรกายกับทั้งคู่ผ้าทั้งหลาย อันห่อหุ้มแลพระหีบทอง แลว่าพระเพลิงไหม้เชิงตะกอนอยู่นานถึง7วันถึงดับนะคะก็ได้เก็บพระบรมสารีริกธาตุ ในพระปฐมสมโพธิกถากล่าวว่าด้วยอำนาจพระพุทธาธิฐานพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่และพระรากขวัญทั้งสองคือไหปลาร้านะคะ กับพระอุณหิตคือพระอัฐเบื้องบนพระอุตตมังคสิโรธ ซึ่งพระธาตุทั้ง7พระองค์นี้คงปกติดีอยู่ไม่ได้แตกเรี่ยรายไป ส่วนพระสรีรธาตุทั้งหลายนั้นก็แตกฉานเรี่ยรายไปทั้งสิ้น และมีสันฐานต่างกันเป็น3อย่างนะคะ พระธาตุขนาดใหญ่มีประมาณเท่าเมล็ดถั่วแตก ขนาดกลางมีประมาณเท่าเมล็ดข้าวสารหัก ขนาดน้อยมีประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด แท้จริงแล้ว พระสรีรธาตุแห่งพระสัพพัญญูที่มีพระชนมายุยืนยาวนั้น ย่อมปรากฏอยู่ทั้งแท่งไม่แตกเรี่ยรายไป และพระบรมโลกนาถแห่งเราทั้งหลาย ทรงพระจินตนาการว่า ตถาคตจะทรมานชนมายุอยู่ไปไม่นานก็จักปรินิพพาน ศาสนาของตถาคตก็จะไม่แผ่ไพศาลไปนานาประเทศ เหตุดังนั้นจึงทรงอธิษฐานว่า เมื่อตถาคตนิพพานแล้ว พระธาตุจงทำลายเรี่ยรายออกเป็นสามสันฐานดังกล่าว มหาชนจะได้เชิญไปนมัสการก่อพระสถูปบรรจุไว้ในนานาประเทศที่อยู่แห่งตน จะได้มีผลไปสู่สุคติภพเอาละค่ะ เป็นอันจบเรื่องเกี่ยวกับการปรินิพพานแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เมื่อถวายพระเพลิงพระพุทธบรมศพล่วงไปได้แล้ว7 วัน มีท่ออุทกธาราตกลงมาจากอากาศ ก็ดับพระเพลิงให้อันตรธาน กษัตริย์มลราชทั้งหลายก็นำหม้อเงินหม้อทอง อันเต็มไปด้วยสุคนธวารี มาโสรสสงลงณที่เชิงตะกอน แล้วก็เก็บพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายใส่ไว้ในสุวรรณโทนิ ก็คือพระหีบทองน้อย แล้วก็อัญเชิญไปประดิษฐานยังสันถาคารศาลากลางพระนคร ประดับด้วยดอกกมุทปทุม และนิลุบลบุญทริก บุพชาติเรียงรายไปโดยรอบตามประทีปชวาลา สุดที่จะพรรณนาให้เห็นจริง ในครั้งนั้นบรรดากษัตริย์ทั้ง7นคร ต่างกรีธาทัพยกรีพล มุ่งสู่เมืองกุสินารา เพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ฝ่ายมลราชในเมืองกุสินารา เห็นกองทัพเป็นอันมากล้อมเมืองเช่นนั้น ก็ให้ทหารขึ้นประจำเชิงเทิน ระวังเหตุร้ายอันจะเกิดขึ้น แต่ก่อนที่จะเกิดการปะทะกัน โทนพราหมณ์ซึ่งเป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีฐานะเป็นครูอาจารย์ของคนเป็นจำนวนมาก และอยู่ในเมืองกุสินารา เห็นว่าไม่ควรจะเสียเลือดเสียเนื้อ จึงขึ้นบนที่สูงกล่าวโอวาทแก่กษัตริย์ทั้งหลายว่า ไม่เป็นการบังควรที่จะมาใช้กำลังด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เราจะแบ่งพระบรมธาตุออกเป็น8ส่วน มอบแก่บพิตรทั้งปวงองค์ละส่วน เพื่อจะได้เชิญไปบรรจุในสถูปทุกพระนคร คนทั้งหลายจะได้บูชากราบไหว้นะคะ ก็บรรดากษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นศิษย์ของโทนพราหมณ์มาก่อนทั้งนั้น เมื่อโทนพราหมณ์กล่าวรับรองก็เชื่อฟังยอมรับ โทนพราหมณ์จึงให้เปิดประตูเมืองรับกษัตริย์ทั้ง7เข้ามาร่วมประชุมเพื่อรับรู้การแบ่งพระบรมธาตุ เมื่อบรรดากษัตริย์เหล่านั้นได้เห็นพระบรมสารีริกธาตุต่างก็โศกาปริเทวนาการ จึงไม่ทันได้สังเกตเห็นว่าโทนพราหมณ์หยิบเอาทักษิณธาตธาตุเบื้องบน หมายถึงพระเขี้ยวแก้วข้างบนด้านขวานะคะ พราหมณ์ก็หยิบซ่อนไว้ในผ้าโพกหัวข้างบนนะคะ แต่การกระทำของโทนพราหมณ์นี้ไม่เป็นความลับ เพราะว่าพระอินทร์ทรงทราบเรื่องโดยตลอด เห็นว่าโทนพราหมณ์ไม่สมควรแก่พระบรมธาตุส่วนนี้ จึงทรงเชิญพระธาตุธาตุจากผ้าโพกศีรษะโทนพราหมณ์ มาประดิษฐานในพระโกศทอง แล้วก็อัญเชิญให้ขึ้นไปสู่ดาวดึงส์บรรจุไว้ในพระจุฬามณีนะคะ พระบรมธาตุมีมากถึง16ทนาน กษัตริย์มี8พระองค์จึงได้รับไปองค์ละ2ทนาน เมื่อโทนพราหมณ์แบ่งพระบรมธาตุเสร็จแล้ว ก็ยกมือขึ้นควานหาพระธาตุธาตุบนศีรษะ ก็ไม่พบ ครั้นจะเอะอะโวยวายเอากับใครก็ไม่ได้ นึกละอายใจว่าตนเป็นคนแบ่งแท้ๆกลับไม่ได้อะไรไว้บูชา จะขอแบ่งจากกษัตริย์เหล่านั้นก็ไม่กล้า ในที่สุดก็ขอตะนานทองที่ใช้ตวงพระบรมธาตุไว้บูชา แล้วก็ได้สร้างตุมพลสถูปบรรจุตะนานทองไว้ใกล้กับเมืองกุสินารานั่นเอง สรุปว่าพระบรมธาตุได้บรรจุไว้ในสถูปเมืองราชคฤห์ของพระเจ้าอาชาติศัตรูราช ที่สถูปของกษัตริย์ลิชวีเมืองเวสาลี ที่สถูปของกษัตริย์สักยราชเมืองกบิลพัสที่สถูปของกษัตริย์ทลิยราชเมืองอาลกัปปก ที่สถูปของกษัตริย์โกริยราชเมืองรามคาม ที่สถูปของกษัตริย์มลราชเมืองปาวา ที่สถูปของมหาพราหมณ์เมืองเวตะททีปกนคร ที่พระสถูปของพระเจ้ามัลละเมืองกุสินารา ซึ่งสถูปนี้ก็กลายเป็นศูนย์กลางของอนุสาวรีย์อื่นๆที่ทรงสร้างขึ้นในสมัยต่อมา และกุสินาราก็เป็นศูนย์กลางสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของชาวพุทธผู้แสวงบุญ ก็เป็นอันว่าหลังจากปรินิพพานแล้วนะคะ ก็มีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุโดยโทนพราหมณ์นะคะ แบ่งออก ทั้งหมดมี 18 ทนาน ก็แบ่งให้กษัตริย์ทั้ง 8 พระองค์นะคะ ได้รับไปองค์ละ2 ทนาน แล้วก็กระจายไปอยู่ตามสถูปของเมืองต่างๆ 8 แห่งนะคะ โดยที่ว่าถือว่าเมืองกุสินาราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางสำคัญที่สุดนะคะ แห่งการปรินิพพานของพระพุทธองค์ เรื่องราวยังมีต่อไปอีกนะคะ แต่เวลาได้หมดลงแล้ว ดังนั้นก็คงจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ